ขอความนอบน้อมจงมีแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วันนี้อาตมาภาพก็จะมาแสดงซึ่ง หัวข้อธรรมซึ่งเป็นลักษณะ ฆราวาสธรรมสี่ประการมีอะไรบ้างก็จะมี1สัจจะ2ธรรมะ3ขันติ4จาคะ ฆราวาสนี่หมายถึงญาติโยมเรา นะ และ ฆราวาสธรรมคือหลักของการของเรือนการดำเนินชีวิตของฆราวาสจึงควร ประกอบด้วยคุณธรรม4อย่าง เนาะ ทีนี้มีอะไรบ้าง คือมีสัจจะคือความซื่อสัตย์ต่อกัน เป็นผู้รักษาสัจจะความจริง การพูดความจริงความมี ความซื่อตรงซื่อสัตย์ จริงใจต่อกัน เป็นคนที่เที่ยงตรงเที่ยงธรรมในหน้าที่ หรือกิจวัตรของตนจริงใจต่อมิตรกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีคุณ คือรู้บุญรู้คุณอะเนาะ ทีนี้2ธรรมะหมายถึงความข่มใจข่มอารมณ์ไว้ได้ รู้จักควบคุมตนเอง ไม่หุนหันพลันแล่น การควบคุมจิตของเราเองจึงเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะ ถ้าจิตใจเราฟุ้งซ่าน โมโห หรือหุนหันพลันแล่น ไปกับการกระทำหรือคำพูด ที่เต็มไปด้วยโทสะ ที่เต็มไปด้วยความโกรธแต่เรา ไม่รู้จักปรับตัวให้เข้าหากับผู้อื่นก็เป็นสิ่งที่ลำบากฉะนั้น เราจึงควรปรับตัวให้เข้ากับผู้อื่นให้ได้ปรับปรุง แก้ไขข้อบกพร่องของตนให้ดียิ่งขึ้น 3. ขันติหมายถึงความอดทนอดกลั้นความหยุดยั้งใจไม่ให้หุนหันพลันแล่น เมื่อประสบกับสิ่งที่ไม่ดี รวมถึงการอดทนต่อการประกอบหน้าที่การงาน มุ่งทำแต่ การงานที่ดีและไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรค 4. จาคะหมายถึงการเสียสละแบ่งปันการที่จะ ฝึกให้ตัวเราเนี่ย มีความมีน้ำใจช่วยเหลือเผื่อแผ่โอบอ้อมอารีต่อผู้อื่นเป็นคน ที่มีจิตใจกว้างขวางไม่คับแคบตระหนี่ทีเหนียว สิ่งของหรือวัตถุต่างๆฆราวาสธรรมเป็นธรรมซึ่ง นำมาซึ่งความสุขความเจริญแก่ผู้ปฏิบัติตามได้ ทำให้การครองเรือนการมีชีวิตอยู่ เป็นไปอย่างราบรื่นอยู่กันยืดยาวไม่มีการทะเลาะเบาะแว้ง กินแหนงแคงใจ ต่อกันและกันเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้